ถ้าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆสักร้าน ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร เขาก็มีพร้อมให้คุณหมด แถมยังราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม สะดวกปลอดภัยไม่โดน refund ย้อนหลัง ร้านนั้นชื่อว่า OverTopup ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว Mir โฟร์ที่น่ารักทุกคน ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ หลังจากที่มีข่าวว่าจะรวมเซิร์ฟใช่ไหม หลายๆคนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มตื่นเต้นกันละ คนที่เลิกไปนานนานก็กลับมาลองดูว่าเฮ้ยถ้ารวมเซิร์ฟแล้วมันจะมีสงครามไหมมันจะกลับมาตื่นเต้นเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูว่าการรวมของเขาเนี่ยเงื่อนไขหลักๆแล้วเขาดูจากอะไร แต่ถ้าให้ผมฟันธงนะ ตอนนี้ราคา Dark Steel แล้วก็ราคาเหรียญ wemix เนี่ยมันค่อนข้างร่วงแบบอุบาทมากๆ <laughs> ต้องใช้คำว่าอุบาทเลย แล้วหลายคนก็ถามผมเช่นกันว่าเฮ้ยราคาเหรียญมันจะพุ่งกลับไปที่เดิมไหม อันนี้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันก็พุ่งกลับไป แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ทีเนี้ย เกม Mir โฟร์มันเป็นเกมเดียวที่เป็นเจ้าภาพของงานเนี้ย ถ้าเกิดเขากู้รอบนี้กลับมาไม่ได้ ราคาเหรียญ wemix น่าจะจมไปอีกนาน สังเกตว่าช่วงที่เกมมัน peak ๆช่วงหนึ่งเนี่ย ตลาด เอ็น เอฟ ที มันคึกคักมากๆ หลายคนมองเห็น ราคาเหรียญ wemix เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลงทุน มันก็แบบเป็นการเรียกนักลงทุนรายใหญ่ๆเข้ามาระดมทุนใส่เหรียญ wemix ช่วงนั้นราคามันก็เลยดี แต่ช่วงเนี้ยมันซบเซาก็ไม่แปลกนะครับ ทางฝั่งของค่าย คู่แข่งก็เหมือนกัน Netmarble เนี่ยก็ร่วงเช่นกัน ไม่ใช่ร่วงธรรมดานะร่วงแบบอุบาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องรอนะครับ รอความชัดเจนอีกทีหนึ่ง แต่ผมคิดว่าการรวมเซิร์ฟเนี่ยมันจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้พวกเราเนี่ยเกิดสงครามขึ้นมา การทำสงครามจะทำให้ราคาทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันดีขึ้น ทุกคนก็อยากที่จะพัฒนาตัวละคร ราคา Dark Steel ที่แบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนี่ยมันก็จะกลับมายืนพื้นที่เดิม เอาจริงๆนะ ราคาของ Dark Steel เนี่ยไม่ควรต่ำกว่าราคาของ Dark ในเหมือง ทีเนี้ย มันมีอัปเดตใหม่ที่รอพวกเราเนี่ยเตรียมเข้ามาผจญภัยอยู่ บอกเลยว่ามันเป็นข่าวดีมากๆ แต่จริงๆผมคิดว่ามันน่าจะมาหลังรวมเซิร์ฟด้วยซ้ำแต่มันจะมาอัปเดต patch รอบที่จะถึงนี่แหละครับท่านผู้ชม ซึ่งมันก็คือไอ้เรือเหาะนั่นเอง อันเนี้ยผมเคยทำคลิปบอกไปแล้ว และทางผู้พัฒนาเนี่ย เขาบอกว่าเฮ้ยต้องบอกก่อนนะว่าผู้พัฒนาคนเนี้ยเขาไม่ได้มาทำแบบให้ความรู้เกี่ยวกับเกม Mir โฟร์เนี่ยนานมากแล้ว สงสัยไปอยู่กับเกมอื่นอยู่ แล้วก็ปล่อยร้างเกม Mir โฟร์ <laughs> ครั้งนี้เขากลับมาแล้ว แล้วก็ มาบอกพวกเราว่าไอ้เจ้าพื้นที่ใหม่ มันจะเข้ามาในวันที่ สิบสาม มิถุนายน ก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้แหละ แสดงว่า patch รอบนี้น่าจะเป็น patch ใหญ่พอสมควร แล้วก็ต้องบอกว่าทาง Official ของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย คลิปที่เขาปล่อยออกมา มันยังไม่เห็นพื้นที่ในเรือเหาะนะ แต่ทางของ Global เนี่ยเขาเผยให้เห็นพื้นที่ในเรือเหาะแบบคร่าวๆ ซึ่งก็ดูแล้วน่าเข้าไปเดินเล่นมากๆทุกคน แบบมันเป็น map ที่น่าค้นหา แล้วก็น่าจะเป็น map ที่น่าฟาร์ม map หนึ่ง ประวัติโดยคร่าวๆเนี่ย ทางผู้พัฒนาบอกว่าพื้นที่เรือเหาะมันเป็นเรือที่เดินทางไปรอบโลกด้วยพลังวิญญาณ เรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยราชาปีศาจทั้งเจ็ดตน และมันถูกโจมตีโดยเหล่าปีศาจเนี่ยที่อยู่นอกโลก ทำให้เกิดความเสียหายและต้องลงจอดแบบฉุกเฉินที่แมปของทะเลทราย แสดงว่าการที่เราจะเข้าไปที่นี่ได้ เราต้องไปที่แมปทะเลทรายเท่านั้นนะ และมันจะมีประตูมิติเนี่ยให้เรารอดเข้าไป และก็เป็นหน้าที่ของพวกเราอีกแล้วครับ ที่จะต้องเข้าไปกอบกู้โลก กอบกู้หายนะครั้งนี้ เพราะว่าปีศาจจากนอกโลกเนี่ยที่มันบุกเข้ามา ไม่รู้ว่ามันจะแข็งแกร่งมากขนาดไหน พวกเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องไปชิงเรือเหาะลำนั้นเนี่ยคืนมา ยังไงอันนี้ก็ต้องรอติดตามอีกทีนึง ใกล้แล้วนะ อีกไม่กี่วัน ทีนี้เราข้ามไปดูทาง patch อัปเดตของเกาหลีกันบ้าง ทางเนี้ยเขาก็ไม่น้อยหน้านะ เพิ่มพื้นที่ใหม่มาอีกแล้ว และมันเป็นพื้นที่ที่เชื่อมกับเซิร์ฟเวอร์ Conquest ซึ่งมันก็คือเซิร์ฟเวอร์พิชิตนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มมาแบบไหน น่าจะเพิ่มมาใส่ตรงนี้หรือเปล่า เพราะมันยังมีว่างตรงนี้อยู่ แสดงว่าถ้าเราคลิกเข้ามาที่หัวข้อ Conquest เนี่ย ก็จะเจอเซิร์ฟเวอร์พิชิต และเจ้าเซิร์ฟเวอร์พิชิตเนี่ย มันก็เป็นพื้นที่เหมือนกับเหมืองทั่วๆไป หุบเขานี้มีชื่อว่าหุบเขามังกรดำ แต่ทางเกาหลีเนี่ยเคลมไว้ว่ามันไม่มีเหล็กดำให้ขุดนะ เพียงแต่ว่ามันมีบอสให้พวกคุณเนี่ยล่าเท่านั้น อันนี้ต้องรอติดตามนะ แสดงว่าเราจะมีทั้งพื้นที่ปกติ เซิร์ฟเวอร์ปราบปราม หอคอยมังกรดำ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์พิชิต โอ้โห เยอะจริงๆทุกคน ไม่รู้มันจะเยอะไปไหน และแน่นอนว่าเมื่อมันจะมีการรวมเซิร์ฟในวันที่ สี่ กรกฎาคม ผมก็ได้เตรียมของไว้พัฒนา ร่างกาย พัฒนาตัวละครของผมไปอีกหนึ่ง step ไอ้เจ้าของพวกนี้ มันก็ใช้เวลาหานานมากพอสมควรนะทุกคน กว่าจะได้แต่ละชิ้นเนี่ย ไม่ใช่แบบเล่นๆนะ และผมก็รวบรวมครบหมดแล้ว ทีนี้เราจะทำการสร้างมันขึ้นมา การสร้างเนี่ย ผมเปิดแปลนอันนี้ ทีแรกว่าจะไปแลกอันนี้นะ เพื่อมาอัพไอ้ อะไรนะระบบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ คือมันต้องใช้ เนี่ยเนี่ยเจ้าถ้วยตัวเนี้ยถ้วยสีฟ้ามันสามารถสร้างได้จากไอ้แปลนที่มันผสมไม่ได้ ผมก็เลยเอาตรามังกรเนี่ยไปแลกที่หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูง ปรากฏว่ามันได้มาแต่อีสองอันเนี้ย แล้วอันแรกเนี่ยไม่ได้ <laughs> พอเราเอากล่องลงไปผนึกปรากฏว่ามันได้แปลนแปลนแดงของอันนี้มาซึ่งก็คือเขานี่แหละ และการจะสร้างเนี่ยเราก็ต้องมาสร้างกับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้มันถึงจะสามารถสร้างได้ เอ๊ะ ผมน่าจะเก็บไว้ในคลังหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราเดินไปที่คลังแป๊บหนึ่ง นี่อยู่ในคลังจริงๆทุกคนนี่ไงผมได้เจ้าตัวนี้มาแล้วก็ผมมี กำไรบวกแปด ซึ่งก็คือเจ้าตัวเนี้ย เราก็จะทำการปลดล็อกมัน ทีนี้เราก็ไปสร้างเจ้าตัวนั้นก่อน สิ่งที่ผมจะทำการสร้างเนี่ยก็คือกำไรเราได้เลิกแล้วนะกำไรของผมเนี่ยมันจะขึ้นเป็นขั้นที่สามแล้ว ปึ๊บ สร้างแล้วนะหนึ่งแล้วก็เราจะสร้างจากข้างนอกเพราะว่าเรามีของบวกแปด อ่ะสร้างอีก หนึ่ง โอเคแล้วเราก็สร้างขึ้นมาเป็นขั้นที่สอง จากนั้นเราก็ผสมขึ้นมาโดยการปลดล็อกเจ้าตัวเนี้ยของเดิม ปุ๊บ เฮ้ยตื่นเต้นอยู่นะหลังจากที่ไม่ได้สร้างมานานแล้วเนี่ย โอ้โห อ้าว Dark Steel ไม่พอ เดี๋ยวทำการกดก่อนตอนนี้ราคาดีมากๆอึ๊บ ช่วยซื้อหน่อยแล้วกันเผื่อราคามันจะพุ่งขึ้น มันต้องมีคนทำของแบบเนี้ยหลายๆคนแล้วเดี๋ยวราคา Dark เนี่ยมันก็จะขึ้นเองแต่ตอนเนี้ย มันหาคนแบบนั้นน่ะยาก แล้วดูถ้ารวมเนี่ยคือสามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านนะ ซึ่งกว่าทุกคนจะช่วยกันซื้อออกไปหมดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอวันที่รวมเซิร์ฟ ทีเนี้ยปัญหาของการรวมเซิร์ฟมันจะอยู่ที่ว่าพื้นที่มันเท่าเดิม แต่คนเนี่ยจะเยอะขึ้นการฟาร์มบนจัตุรัสบนลับแลอาจจะไม่ได้ชิลแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นมันยังไงมันก็ต้องมีการตีกันเพื่อแย่งทรัพยากร รวมไปถึง กฎการฟาร์มเซิร์ฟไหนที่หนึ่งคนต่อหนึ่งพื้นที่ก็ไม่น่าจะใช้ได้เช่นกัน อันเนี้ยลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะวันที่รวมเซิร์ฟ แต่ก็ยังว่าแล้วต้องรอดูความชัดเจนอีกทีหนึ่งว่ามันจะ รวมแบบไหนยังไง อันนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันยังไม่กล้าฟันธง ป๊าบสร้างขั้นสามขึ้นมาแล้วนะ จากนั้นเราก็ทำการตีบวกมันซะ โดยเราจะใช้หินโดดแล้วก็หินแดง ไม่รู้ว่ามันจะโดดไปได้ไกลแค่ไหน ปุ๊บ นี่มันต้องมีหินลดด้วย อ่ะ ลองดู จะไปที่ นี่เลยตีบวกปึ๊บ บวกหนึ่ง บวกสอง แล้วก็บวกสาม จากนั้นไปบวกสี่แล้วก็ข้าม อ้าว อึ๊บ นี่บวกสี่ แล้วก็ข้ามมาซะ เฮ้ย ข้ามไม่ได้ว่ะ เอ้ย อ้าว แต่หินโดดผมทำไมมีน้อยจังเลยฮะ อ้าว เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวมันมีจำกัดนะนี่ ข้ามได้ไหม อีกสามเม็ด อือหือ สองอือได้ได้ได้ทุกคนได้ว่ะ บวกหกด้วย นี่ โอเค จากนั้นเราก็ใส่เข้าไป ทีนี้เหลือต้องไประบุคุณสมบัติอีก ไม่เป็นไร ช่างมัน เราทำการล็อกไว้ก่อน ปุ๊บ อ่ากำไรได้ขั้นสามแล้วนะ แล้วก็สิ่งที่ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปอัพอีกหนึ่งอันก็คือ เจ้านี่เลย เดี๋ยวผมทำการเร่ง speed มันก่อน มันก็คือไอ้เจ้าระบบใหม่ล่าสุดนั่นแหละ ที่มีชื่อว่าอะไรนะ potential เออ ไอ้เจ้านี่แบบปวดหัวมาก เป็นอะไรที่ นะ คือมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะจริงๆ ไม่รู้ว่าครั้งนี้มันจะสามารถ อัพติดได้สักกี่อันเชียว ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องไปเผชิญเราน่าจะต้องอัพอันนี้ก่อน ปึ๊บ นี่ไม่ติดครับ โอ้โห เฮ้ยติดว่า ได้อะไรเนี่ย crit damage กับ Dark Steel แล้วก็ไปตรงนี้เอ้ยได้อีก นี่ เฮ้ยอย่า ได้อีกเอ้ย เอาดิ เฮ้ยไปไปไปอีก โอ้โห ทุกคน นี่ขนาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเนี่ย โอ้ย stage สองเฮ้ย ไปอีก นี่ได้อีกได้อีก ไปสามแล้วไปสามแล้วเฮ้ยได้อีกได้อีก นี่ได้อีก เอาดิ เอาดิ นี่ได้อีกได้อีก นี่ stage สอง เฮ้ยใช้อีกมันใช้อีก อันนี้ได้ไหมหมดแล้วแสดงว่ามันต้องไปด้านนี้ เอา เอ้ยไม่ได้ ได้ไหมนี่ได้ว่ะ stage สาม โอเค โอ้ต้องอัพอีกอันหนึ่งทีนี้มันสามารถอัพอันไหนได้อีกมาที่สีเขียวสีเขียวทุกคนสายฟาร์ม อันนี้ก็สามารถอัพได้เหมือนกันนะเนี่ยโหอันนี้ผมมีเยอะเลยนี่ stage สาม โอ้ไป stage สี่ เดี๋ยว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 อันนี้มันใช้สีแดงเหรอมันเปิดอันนี้ได้อีกโอ้โหไปไกลเลยทีนี้ทุกคน เอาอัพไป เฮ้ย นี่ stage สอง stage สามไปได้อีก โอ้โห วันนี้สุดจริงว่ะ เฮ้ย ทางนี้ก็ได้ว่ะ เอา เอาดิ เอาดิ เฮ้ยอ่ะ นี่ โอ้โห ทางนี้เพิ่มเยอะมากเลยอ่ะ สาม status ทุกคน มีอะไรบ้างเนี่ย แม่นยำ โจมตีอาคม ไปโจมตี โจมตีกายภาพ แล้วก็โจมตีอาคม โอ้โห อย่างโหดอ่ะ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้เขียวอ่ะ อันนี้เขียว อัพได้อีก เฮ้ย สาย พี วี พี ว่ะ อืม ต้องมาอัพนะทุกคน เนี่ย เก็บให้ได้อย่างเงี้ย แล้วก็มาอัพ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ มันจะทำให้ตัวละครของคุณเนี่ย พีคมากๆ โอ้โห เอาโอเค อันนี้ได้ อันนี้ได้ ไปอีกได้ว่ะ stage สาม เฮ้ย ยังเปิดได้ต่ออีกสองอัน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ดี อย่างมัน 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 เอาดิ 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 นี่ ไปได้อีก ไปได้อีก อือเอาดิ นี่ ไปได้อีก เฮ้ย อย่า เอาอีก โอ้ย ไม่ไป แม่ หมดแล้ว หมดไหม เดี๋ยวทีนี้เราไปดู เฮ้ย ตรงนี้อัพได้ ตรงนี้อัพได้ เฮ้ย แต่มันใช้ skill ulti ว่ะ ติดไหม ติด ติด ไปได้อีก โอ้ สองจุดเลย โอ้ เอาดิ เอาดิ นี่ อืม นี่ เออ เอา ยังอีก ยังอีก ยังได้ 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 เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ผมก็แปลออกบ้างไม่ออกบ้างนะทุกคน Siren Red Boost คืออะไรอ่ะ ไอ้ใบใช่ไหม เออ ใบ น่าจะแบบ เพิ่ม เพิ่มใบหรือเปล่า โอ้ หมดแล้ว หมดแล้วทุกคน ทีนี้มันก็จะไปตรงสีเขียว สีเขียวได้ไหม ไม่ได้ หมดแล้ว โอ้ โอ้ อย่างเอาอ่ะ สุดว่ะรอบนี้ อัพได้เยอะมาก ทีนี้ก็ต้องรอรอบหน้า เออ ทุกคน ได้ประมาณนี้แหละ โอ้โห เดี๋ยวผมลองใส่เซตเต็มดูนะทุกคน มันจะพุ่งไปที่เท่าไหร่ ตอนนี้พลังแสนเก้าแล้ว แล้วก็ ดูนี่ อันที่อัพมาได้ มันน่าจะเพิ่มพวกเนี้ย โอ้โห ก็ยังไงลองไปอัพดูนะทุกคน ถ้าเปิดได้จุดหนึ่งมันก็จะไหลลื่นไปเรื่อยๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย